เด ah ี๋ยวหาว่ายางมัเนข้าเลยจได้ทุันทุขได้ปอข้าวตอนน้ำใเธอมาเลยนะ่แม่คนนั้นยัคนนั้นมันเลิมก่อนแล้วล่ะเป็นไอแก่้างเปนไงลูกดีดีล้ แลกันดีๆลูกแม่แมดีนะ้ไม่ดีเดี๋ยวาจะป้อนข้าวันนี้นะสวัสดีครับทุกคนเราบอกก่อนนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราจะนะมิวสดีโอวันนี้คือวันที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Call Me d a d d นะครับ ซึ่งเขาจะปล่อยตอน6มโมงเย็นทำาทำจะต้องปีม้อยท,ท่อีกประมาณ20นาทีนะครับ20นาทีนิดๆเดี๋ดยวเราเดี๋ยวเราก็จะมันมาดู20วิดีโอที่มีพีพีเล่นด้วยมีพ่อพ่อร้องเพลงด้วยเพลงอ,อะไรนะลูกคอมีอะไรนะนอ้องบีปคอมีแด้ดีไหมครับตอน6มโมงเย็นแต่ว่าตอนนี้ก็คือระหว่างรอ 6โมงดูพร้อมกันเนี่ยเราก็ป้อนข้าวลูกสาวกันคุณชุดชุดติแมนบอกว่าเราเอาเพลงพ่อๆ่ลวอ่ะซึ่ง จะบอกว่าอะไรดีวันนี้เรามีนอกจากแบบมาดู M อีพร้อมกันนะเรายังมีกิจกรรมเชิญชวนให้ทุกคนแบบว่างเีเอายของพิเศษมาร่วมกันร่วมกิจกรรมดีๆด้วยกันเดี๋ยวเราจะหยิบของพีเศยม้ร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมวันนี้เรามีของพีเมียมมาแจกด้วยซึ่งเดี๋ยวเรามาโชว์ก่อนอุ้ยหยิบขึ้นมาลูกยมวายสุดๆนี่หมดเข้ามาดูอีกคนแล้วเนี่ยหมื่นหนึ่ง เพราะว่าเราแชร์สองเขตอะไรคะอะไรคะอ่ะโอ้โหใส่นี้เลยอ่ะเสื้อนะครับของของช้นงสามเอนี่เรามีเสื้อพิเศษเป็นชอบตลาดนี่แล้วก็ข้างหลังนะคะเขียนว่าคอมีแดดด d d y call me ด a d นะครับตัวสกรีนเนี้ยเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบพิเศษนะคยะมันเรแสง ซึ่งวันนี้เราจะแจกเนี่ยในไลฟ์เนี่ย5รางวัลด้วยกันนะครับด้านหน้าเป็นนี่ลูกอ่ะใครอยากได้เสื้อที่มีหน้าทีพีมาแล้วนะพอีพีอ่ะให้ถ่ายว่าคนไหนพีคนไหนพีอ๋ว่าคนนี้พีแล้วว่าคนนี้พีคนนี้พีจริงจริงมันเหมือนกันไม่ไม่ไม่มันเขาเขาก๊อปมาจากลูกอืมเขาเขาทำกระปูลตัวเนี้ยมาจากลูกที่แบบว่าที่ลูกกินลูกอม